มื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูปลาอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิเฮ็ดเป็นปลาจาระเม็ดลุยสวนเนาะจ้ะพี่น้องเครื่องสมุนไพรแบบโพดโพเลยจ้ามาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำกันเลยจ้า
ปลา
หั่นขิงนะคะเป็นลูกเต๋าแบบนี้เนาะจ้ะขิงนี่ก็แล้วแต่มักเด้อหญิงแล้วแต่ผู้มักนะคะชูโรงของปลาลุยสวนเนี่ยก็สิเป็นพวกเครื่องสมุนไพรที่สิเอาไปโรยในน้ำยำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่ได้ทอดแค่ปลานะคะสิต้มน่องไก่กินด้วยนะคะจะแบบว่าซดน้ำอีหยังจั่งซี้เนาะหญิงนั่งคือตั้งดนที่หญิงว่ากินเมนูทอดสิกินอีหยังกลับคือหาแนวกลับก็บ่ออกหญิงก็คือแบบว่าเป็นประเภทว่ากินกับข้าวอย่างเดียวบ่เป็นหั้นนะหญิงต้องมีสองสามอย่างกรุบกริบกันไปจังซี้เนาะเฮาก็หั่นปลาเป็นชิ้นๆแบบนี้ซะก่อนเนาะค่ะปลาโตใหญ่ใหญ่หญิงไอ้ใช้เวงไปตกเบ็ดมานะคะก็เลยพากันแช่ตู้ยอกตู้เย็นไว้กินได้หลายมื้อเติบอยู่เด้อจ้าโตนึงก็แบ่งต้มแบ่งแกงแบ่งทอดได้หลายคาบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเอาไปชุบแป้งทอดแล้วก็ทอดจนเหลืองแบบนี้ค่ะพี่น้องทอดแล้วแล้วเฮาจั่งสิไปประกอบเป็นชิ้นส่วนเนาะ
ตัว
ก้างมันเฮาก็เล็มเอาเอามาทอดแบบนี้นะคะแล้วก็ทอดพริกไว้โรยเป็นลูกโดดเนาะจ้ะที่นี่มาฮอดขั้นตอนเฮ็ดน้ำยำแล้วนะคะจะเอาไปราดในตัวปลาเนาะค่ะคลุกเข้ากับสมุนไพรนะคะสูตรนี้ก็ไปหาเบิ่งวิธีทำใน YouTube YouTube มานะคะพี่น้องบ่เคยเฮ็ดกินพากันส่วนกันว่าอยากกินปลาลุยสวนนะคะก็ไปเบิ่งสูตรเบิ่งวิธีทำแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบอยู่ตลาดมาเฮ็ดตามเลยค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำซุปก็ตักมาแต่หม้อต้มซุปน่องไก่หั่นแหละจ้ะแล้วก็มาโคเลโคเลกับน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็สิตักพริกเผาใส่แบบนี้จ้ะหญิงบางสูตรเพิ่นก็ใส่บางสูตรเพิ่นก็บ่ใส่เนาะจ้ะพริกเผาก็แล้วแต่เฮามักเนาะจ้ะแล้วแต่เฮามักแล้วก็แล้วแต่เฮามีวัตถุดิบอยู่ในครัวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะโคเลโคเลพริกเผาของเฮาแบบนี้เลยค่ะเติมน้ำมะนาวนิดหน่อยนะคะรสชาติมันก็สิประมาณว่าเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะพี่น้องใส่พริกขี้หนูหั่นลงไปเนาะค่ะเครื่องสมุนไพรนี่ยิ่งมักหลายเฮาแฮงใส่หลายก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะตะไคร้ตะหยังจังซี่นะแบบว่าลางคนมักแบบเคี้ยวสมุนไพรกรุบๆกับเนื้อปลาเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาแยกกันแล้วเฮาก็เอาไปโรยที่หลังอยู่แล้วนะคะพี่น้องหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่หญิงมาเด้อมาเด้อมากินนำกันปลาตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่บักคักเลยคืออยู่ตั้งดนนะคะปรึกษากันกับเพื่อนสาวเนาะจ้ะว่าสิเฮ็ดอีหยังกินมื้อแลงทอดกะทอดแล้วราดซอสมะขามกะราดแล้วราดอีหยังกะราดแล้วเอาสิเฮ็ดอีหยังเนาะบัดนี้ซั่นดอกยิงเปิ้นก็เลยเสนอขึ้นมาเนาะว่าสูกูอยากปลาลุยสวนว่าซั่นเออพากันเฮ็ดเบิ่งเข้าไปเบิ่งสูตรแล้วบัดที่นี้เนาะ <laughs> ผักสะระแหน่นี่ก็ปิดมาจากต้นสดๆร้อนๆเลยนะคะคลิปที่ฉันลงไปตอนก่อนก็พากันปลูกเนาะจ้ะหญิงปลูกผักอีตู้ปลูกผักกะเพราปลูกสะระแหน่ไว้หน้าห้องเนาะจ้ะไว้พากันกินยามฝนนะคะหามันแตกหนอออกก่อเนาะจ้ะพี่น้องค่ะพอได้เก็บได้เล่มกินเนาะจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วปลาของเฮากับประกอบร่างแล้วนะคะ แล้วก็เอามาโรยแบบนี้หญิงเอ๋ยว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยากนะคะขั้นตอนสุดท้ายตายลั่งจ้ะพี่น้องค่ะหาหมักม่วงบ่ได้หญิงไปเจอแต่หมักม่วงมันเนาะช่วงนี้คือบ่ค่อยมีหมักม่วงส้มแหมอยากได้หมักม่วงน้ำดอกไม้แบบส้มๆจี๊ดจ๊าดหั้นนะจะเอามาสับๆโรยๆเนาะจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นในรูปว่าตัวน้อยๆนี่โตใหญ่อีหลีดิหญิงเอ๋ยกับข้าวของเฮาก็สิมีสามอย่างจ้ามื้อนี้แล้วก็จะมีผัดหน่อไม้ใส่ไข่ผัดหน่อไม้ใส่ไข่เคยถ่ายให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายวิธีการทำให้พี่น้องเบิ่งนะคะวันนี้เราจะห่อกินแบบนี้นะคะเมี่ยงกับใบผักอีเลิศก็คือใบชะพูเนาะจะยิงแล้วก็โรยเครื่องสมุนไพรเข้าไปแบบนี้พี่น้องค่ะกินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บๆนะคะต้มจืดก็เอาไว้แก้เผ็ดเนาะค่ะเอาไว้สูตรให้มันรองคอนะคะพี่น้องค่ะมากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะกินจุ่มกินซุ่มคือเก่าค่ะกับทีมงานไปหาอยู่หากินนะคะได้แนวอยากแนวกินก็มาทำปันกันกินนะคะพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแซ่บๆนำกันมื้อนี้ไปแล้วจ้ะขอตัวไปกินข้าวแซ่บๆกับไอ้ชัยเวงกับทีมงานก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์พลังบวกนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้กันนะจ๊ะจาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะผู้ติดตามกระทะยานไป สี่หมื่นเก้าพัน แล้วค่ะพี่น้องค่ะรอลุ้นห้าหมื่นนำกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีเด้อจ้า